คอหมูย่างค่ะ คอหมูย่างแซ่บๆเห็นไหมคะ ทำเองย่างเองหมักเองกับมือค่ะ คอหมูย่างยั่วๆจ้า นี่จ้ะ เนื้อคอหมูย่างของเรานะจ๊ะนี่ มันๆเยิ้มๆอย่างนี้เลยจ้า ไปทานกันเลยค่ะ เราก็มาทานคอหมูย่างกันนะคะ นี่ค่ะ คอหมูย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็ผักของน้องค่ะ ผักก็มีหลายอย่างมากค่ะ 2-3 อย่าง เห็นกันไหมคะ คอหมูย่าง นี่ค่ะ คอหมูย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครกค่ะพี่ๆ ไปทานกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนางลิกันทรลักษ์นะคะ นางลิก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ นางลิก็มีเมนูนำเสนอของน้องก็คือคอหมูย่างที่น้องย่างเองนะคะ นี่ค่ะ คอหมูย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครกค่ะพี่ๆ ทำไมนางลิถึงให้มันชื่อน้ำจิ้มซีฟู้ดครกเพราะว่า เขาอยู่ในครกค่ะนี่ค่ะ น่าทานกันไหมคะ สีสัน คอหมูย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครกค่ะ ก่อนจะมาทานกันนางลิก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ เสียงดังๆเลยค่ะมะนงมะเนงมะนงมะเนงเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ คอหมูย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดครกค่ะ รสชาติ นี่ค่ะพี่ๆเห็นกันไหมคะ สีสันน่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะ ชิ้นก็จะใหญ่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ ผักของน้องก็มีหลายจ้ะ นี่จ้ะ ผักเห็ดเสียงกรอบ มันๆจ้ะ แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดมากจ้ะ เผ็ดได้ใจมากๆค่ะ นางลิหั่นบ่เป็นจ้ะ หั่นผิดด้าน นี่จ้ะ คอหมูย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดครกค่ะพี่ๆ เอฟเฟกต์ตลอดว่าไง เวลานางลิไปเฮ็ดคลิปแล้วถึงจะมีเอฟเฟกต์ รถหกแก่ บ่รู้ว่าเป็นหยังโรคจิตมากเลย อร่อยมากจ้ะ มันๆ จ้ะ นี่มันๆ เดี๋ยวมากินมันๆ เบิ่งเด้อ นางลิกินมันๆ เบิ่ง นี่จ้ะ มันๆ นะจ๊ะ บักถั่วพูจ้ะ ไม้มันอยู่ตรงนี้ นางลิเลยเฮ็ด <laughs> เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดเล่น ต้องหยิบทางนี้นะจ๊ะ มือมันบัง แซ่บนะจ๊ะ นางลิหาผักจ้ะ หากินใบงามๆ มัน เผ็ดแน่จ้ะ อันนี้มันจ้ะ สามชั้น น่องย่าง เผ็ดจ้ะ แซ่บก็แซ่บดูดมือจ้ะ พ่อใหญ่บ่สบายแล้ว นางลิบ่รู้ ถ้าบ่สบายก็ต้องกินยา เห็นไหมจ๊ะ คลิปนี้ก็บ่ยาวจ้ะ สั้นๆ จะสั้นนางลิก็ฝากน้องใหม่เด้อจ้ะ น้องใหม่นางลิ กันทรลักษ์ Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องเสียงดังๆ ด้วยจ้ะ มะนิงมะนอง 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 คือเก่าจ้ะ นางลิก็ขอบคุณพี่ๆ เนาะจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางลิได้เฮ็ดคลิป ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ ถ้าบ่มีพี่ๆ นางลิก็บ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ จั่งซั้นคลิปนี้นางลิไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย